เคสนี้ปั๊มฟูจิก้านะครับทำงานทุก สี่สิบ วิ พอปิดวาล์วทางน้ำออกแล้วปั๊มเงียบครับ วิธีเช็คเบื้องต้นอีกอย่างหนึ่งคือ ปิดวาล์วทางน้ำเข้าแทงครับ แล้วก็ให้มาดูตรงมิเตอร์ เดี๋ยวรบกวนพี่มาดูตรงมิเตอร์ครับ มาดูตรงมิเตอร์ เนี่ยครับมิเตอร์ ฝั่งทางนี้ ฝั่งทางซ้ายคือมาจากประปา ฝั่งทางขวาคือเข้าบ้าน ถ้าเป็นมิเตอร์รุ่นเก่า มิเตอร์ถ้าน้ำถ้าน้ำผ่านมิเตอร์ มิเตอร์จะหมุนทวนเข็มนาฬิกา แต่ว่าตัวเนี้ย มิเตอร์หมุนตามเข็มนาฬิกาครับ เนี่ยลูกศรลูกศรไปทางเนี้ย ปกติแล้วถ้าน้ำเข้าแทงอะมิเตอร์จะหมุนทวนเข็มครับพี่ แต่ว่าตัวเนี้ยมันหมุนย้อน สาเหตุก็คือ เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุกัน สาเหตุคือตัวนี้เสีย เนี่ยครับ ตัวเช็ควาล์วบายพาสตัวกันย้อนเสีย มันก็เลยทำให้ไอ้ฝั่งเนี้ยมาจากปั๊ม พอตัวนี้เสียเสียตัวพอตัวนี้เสียเสียเสร็จปุ๊บอะ มันก็ทำให้น้ำจากปั๊มมันดันย้อนกลับเป็นมิเตอร์ได้ครับ มันก็เลยทำให้ปั๊มทำงาน ถ้าเราปิดวาล์วตรงมิเตอร์ ปั๊มเงียบครับพี่ มีเสียง ตัวนี้เสีย มาดูกันครับว่ามันเสียยังไง
จริงๆมันจะต้องไม่มีน้ำใช่ไหม
หลังจากตัดแล้วนะครับ อันนี้มีน้ำไหลย้อนออกมา